สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ น้องจาจาพารวยจะมาติดตามมื้อที่ 3 ของต้นกล้วยแม่ตานีที่ออกกลางลำต้นนะคะ ติดตามไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พี่น้อง มาติดตามมื้อที่ 3 ค่ะ มื้อที่ 3 เพิ่นก็ออกปลีได้ชัดเจนค่ะ นับก็ได้ 10 คือเก่าค่ะ หวีนี่ก็ 10 หวีนี่ก็ 10 ค่ะ มื้อนี้น้องจาจาพารวยได้นำน้ำแดงบิ๊ก แล้วก็น้ำเปล่าสะอาดสะอาด น้ำจำปานะมาถวายแม่ตานีต้นกล้วยแห่งนี้เด้อค่ะเด้อ มาต้อนรับเพิ่นเอาโชคเอาลาภให้เอฟซีทุกท่านในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ เป็นแค่ช่องน้องจาพารวย เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเนาะ แนะนำคือเป็นแค่แนวทาง ให้เอฟซีทุกท่านได้ไปเสี่ยงโชคกัน ได้เอาน้ำจำปานะ น้ำสะอาดสะอาดมาถวายเพิ่น แล้วก็น้ำแดงบิ๊กค่ะ มาถวายเพิ่นเรียบร้อย เฮาก็ติดตามมื้อที่ 3 เนาะค่ะเนาะ มื้อที่ 3 เพิ่นก็เริ่มออกให้เห็นได้ชัดขึ้นค่ะ ได้เห็นชัดขึ้นค่ะ กะน้องจาจากะนับก็ได้ 10 คือเก่าค่ะ นับจังได๋ก็ได้ 10 ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่ะ หวีแรก เนี่ยค่ะ หวีใกล้ๆ นี่ก็ 10 หวีตรงนี้ก็ 10 ค่ะ น้องจาจานับได้ 10 เข้ามาติดตามอัปเดตมื้อที่ 3 ค่ะ เวลาสิเข้าบ่าย 3 แล้วค่ะ บ่าย 2 กว่าๆ จะเข้าบ่าย 3 ช่วงเช้าจะมีฝนตกโปรยปรายลงมา น้องจาจากะบ่กล้าลงมาค่ะ ช่วงบ่ายก็จะมีแดด น้องจาจากะเลยต้องกล้าลงมาค่ะ ถ้าช่วงฝนตกน้องจาบ่กล้าถ่ายทำค่ะ ย้านฟ้าย้านฝน บ่สามารถถ่ายทำได้ เพราะว่าฟ้ามันฮ้องค่ะ ย้าน เพราะช่วงบ่ายเพิ่นก็มีแสงแดดมา น้องจาจาก็เลยมาถ่ายทำต่อมื้อที่ 3 ติดตามผลงานอัปเดตค่ะ หวีแรกก็ 10 หวีที่ 2 ก็ 10 ค่ะ มีแค่สองหวีค่ะ ส่วนปลีเพิ่นก็ยังอยู่ในต้นกล้วยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปลีเพิ่นยังอยู่ในต้นกล้วย เพิ่นบ่ทันออกมา เพิ่นยังอยู่ในต้นกล้วยอยู่เด้อค่ะเด้อ ปลีเพิ่น มีแต่หวีกล้วยสองหวีค่ะ ที่ออกมาโชว์ให้เห็น ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ มื้อนี้ น้องจาจาก็คิดว่ารัฐบาลงวดนี้ แนวทางน่าสิมี 9 ค่ะ มี 9 มี 0 มี 1 ค่ะ แต่ในใจของน้องจาจานี่ก็ล่างน่าสิมา 0 ค่ะ บนน่าสิมา 9 ช่องน้องจาจาพารวยก็เป็นแค่แนวทางนะคะเนาะอัปเดต มือที่3ค่ะ สิอัปเดตคู่มือคู่มือจนกว่าเพิ่นสิออกมาเมิดค่ะ ตอนนี้เพิ่นปีเพิ่นยังอยู่ในกลางลำต้นกล้วยอยู่เด้อค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปีเพิ่นยังอยู่ในกลางลำต้นกล้วยเลยค่ะ เพิ่นยังออกมาบ่เมิดเลย ปีเพิ่นยังอยู่ในต้นเพิ่นออกมาเลยค่ะ อัปเดตให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมกับน้องจาจาพารวยเนาะค่ะเนาะช่องน้องจาจาพารวย ทางช่อง YouTube กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ได้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องได้มีกำลังใจ ได้เฮ็ดผลงานดีๆ ให้พี่น้องทุกท่านให้ FC ทุกท่านได้รับชมต่อไปค่ะ อากาศร้อนปานใดน้องจาจาก็ลงมาค่ะ แต่ว่าฝนตกฟ้าฮ้องบ่กล้าลงมาเด้อค่ะเด้อย่านฟ้า อากาศร้อนสู้ดูค่ะคันฟ้าฮ้องนี่บ่สู้ค่ะ ผลงานอัปเดตมือที่3ค่ะ นี่ค่ะ ปีเพิ่นยังอยู่ในลำต้นอยู่เลยค่ะ ปีเพิ่นบ่ทันออกมา เพิ่นออกมาแค่บางส่วน แต่บางส่วนยังอยู่ในลำต้นอยู่เลยค่ะ ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ ตั้งแต่น้องจาจาเกิดมาเป็นมนุษย์ จนปัจจุบันนี้น้องจาเพิ่งเคยเห็นครั้งที่3ค่ะ ด้วยประสบการณ์ต่อของเองเด้อค่ะเด้อบ่แม่นตามข่าวหมายถึงว่า เกิดขึ้นใน ชีวิตจริงของน้องจาจาที่น้องจาจาสัมผัสได้ก็คือครั้งที่3ส่วนมากก็เห็นแต่อยู่ในข่าวในโทรทัศน์ใน YouTube แต่ว่าสัมผัสจริงๆก็คือข้างบ้านเจ้าของครั้งที่3ค่ะ อาจจะเป็นบุญวาสนาปู่พี่เณรเพิ่นปกปักรักษาสถานีแห่งนี้เขตของเพิ่นเนาะเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากให้น้องจาจาได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ชม ได้เป็นกำลังใจได้ให้น้องจาจาได้มีผลงานโชว์ ให้พี่น้องได้ติดตาม บ่ให้น้องจาจาหายไปไส เพิ่นก็เลยแสดงอภินิหาร อัศจรรย์ให้เห็นเป็น ระยะระยะค่ะ ตั้งแต่น้องจาจามาอยู่นี่น้องจาจาเพิ่งเคยเห็นครั้งที่3น้องจาจามาอยู่นี่ก็ ประมาณ2 ปีกว่าๆ เพิ่งเคยเห็นครั้งที่3ค่ะ ที่มีสิ่งปาฏิหาริย์แบบนี้ ปกติน้องจาจาบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่ ตรงนี้ค่ะ ส่วนมากไปใช้ชีวิต อยู่หม่องอื่น พอถึงเวลาปู่พี่เณรเพิ่นก็เอิ้นกลับเพิ่นว่า ถึงเวลาของเธอแล้ว อยู่ไกลส่ำใดก็ต้องกลับมาหม่องเก่าเด้อ เพิ่นเอิ้นกลับมา แต่ว่าเพิ่นจะให้เดินทางตอนใดก็ แล้วแต่บุญวาสนาของน้องจาจาพารวยเนาะค่ะเนาะน้องจาพารวยก็เดินตามบุญวาสนาเดินตามกราบชีวิตเจ้าของ ชีวิตเพิ่นให้น้องจาจาตามพรหมลิขิต น้องจาจาก็สิเดินตามบุญวาสนาเจ้าของค่ะ มาอยู่นี่ได้ 2 ปีกว่าก็เคยเห็นสิ่งอัศจรรย์ก็คือ นี่ค่ะ ปาฏิหาริย์ครั้งที่ 3 ครั้งแรกก็เป็นกล้วยนวลอยู่สวนพี่ติ๋ว ทางพู้นทางคุ้มมาล่างพ่อใหญ่บ้าน ครั้งที่ 2 ก็เศียรพญานาคอยู่กอไผ่ ครั้งที่ 3 ก็ต้นกล้วยเนี่ยค่ะ เกิดกลางลำต้นเนี่ย ครั้งที่ 3 มาอยู่นี่ 2 ปีกว่า มีสิ่งอัศจรรย์ที่ให้น้องจาจาสัมผัสด้วยตัวเอง โดยประสบการณ์เจ้าของเองเลย คิดว่าเป็นบุญวาสนาเนาะ เพิ่นให้กลับมาอยู่ ไปไกลส่ำใดก็ต้องกลับมาอยู่หม่องเก่า เพิ่นว่าวาสนาเธอ เดี๋ยวจะเดินทางตอนใด เดี๋ยวฉันสิจัดสรรบันส่วนชีวิตชะตาชีวิตเธอเอง เพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกจั่งซั้น น้องจาจาก็เดินตามดวงวาสนาเจ้าของเนาะ แต่ว่ามาอยู่นี่ 2 ปีกว่านี่นะคะ ซึ่งสิ่งอัศจรรย์มากๆ น้องจาเอาน้ำมาถวายเพิ่นค่ะ เอาน้ำแดง บิ๊ก แล้วก็น้ำสะอาดสะอาดจะปานะมาถวาย ให้เพิ่นได้ชุ่มฉ่ำนำ ให้เพิ่นได้ต้อนรับเพิ่น ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเอฟซี แล้วก็ให้โชคให้ลาภน้องจาจาพารวยนำ จะได้มีเงินไปเฮ็ดบุญ สร้างบารมี ใกล้เข้าพรรษาแล้ว จะได้มีเงินไปทำบุญอยู่วัดวาอาราม นี่ค่ะ ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ